สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสจ้า ตื่นเช้ามา มื้อนี้ข้อยตื่นแต่เช้าเป็นพิเศษตี 5 จ้าพี่น้อง ตี 4 เกือบตี 5 พุ้นละ เพราะว่าปกติข้อยสิตื่นตี 50 มาอาบน้ำกลัวจะไม่ทันนะจ๊ะ ก็เลยตื่นตี 4 ประมาณตี 4:40 นี่แหละพี่น้อง มาเฮ็ดแกงเขียวหวาน แล้วก็เมนูน้ำยาขนมจีนกะทิ น้ำยาไก่ น้ำยาไก่กะทิ มีออเดอร์เข้ามาจ้า ลูกค้าคนเก่า เพื่อนสนิท <laughs> อันหมู่กันนี่ล่ะจ้า หมู่ๆ เพื่อนๆ บ้านกันที่เคยกินนำกันแต่กี้แต่ก่อน บัดทีนี้พอดีที่ทำงานเขา พี่เพิ่นมีงานเลี้ยง แบบว่าเลี้ยงน้อง เลี้ยงน้องแบบมาฝึกงานอีหยังซี้ เพิ่นก็เลยกะอยากจะเลี้ยงขนมจีนน้องๆ นักศึกษาฝึกงาน เพิ่นก็เลยมาสั่ง ตอนแรกเพิ่นก็สั่งน้ำยาไก่ เอาแค่ขาไก่กับเลือด ไม่เอาลูกชิ้น ไม่เอาลูกชิ้น กลัวคาวเนาะ เพิ่นก็บ่ค่อยมักกินคือข้อยนี่ล่ะ บัดทีนี้ข้อยก็เลยโอเค ได้เลย จัดไปหนึ่งหม้อ สักพักใกล้สิฮอดมื้อเอา งั้นเอาอันน้ำแกงเขียวหวานนำว่าซั่น ก็เลยเอาเขียวหวานไก่ มื้อวานข้อยก็เลยไปตลาด เมื่อวานเราไปตลาดที่ปากน้ำมา ไปซื้อกะทิมาโลครึ่ง ซื้อพริกแกง ซื้ออะไรต่างๆ นานา เครื่องแกง เครื่อง โอ้ ผักแพงเด้อพี่น้อง ป้องปายซุมื้อนี้ ขนาดปากน้ำถูกๆ แต่ว่าตลาดปากน้ำถูกๆ นี่หมายถึงว่าพวกตลาดเขมรพม่า เขาเจ้าเอาแบบ อันที่คัดสวยๆ ออกไปขายที่อื่นแล้วเอาไม่สวยไม่สวยมากำ 20 บาท 20 บาท มันก็บ่แพงดอก แต่ว่ามันบ่งาม ข้อยบ่มัก ข้อยมักเอาแบบเฮาเลือกเอาได้ตามสบาย นี่มะเขือนี่เขามัดเป็นถุง ข้อยก็บ่เอาเด้ ถุงละ 20 ได้บักหลาย แต่ว่าข้อยบ่เอา เพราะว่าหยัง เคยซื้อมาแล้วมีแต่บักเขือแก่ๆ พี่น้อง ข้อยก็เลยไม่เอา เข็ด เข็ด เข็ดมาก ผู้เจ้าก็เบิ่งไปเลยเด้อ ข้อยสิเว้าเรื่องตลาดปากน้ำให้ฟัง <laughs> อันบักเขือนี่ แต่กี้ข้อยแกงเขียวหวานข้อยเคยซื้อเนาะ จะพ้อแต่บักเขือแก่ๆ แบบบ่อ่อนแหม ข้อยเลยบ่มัก ข้อยก็เลย เมื่อวานข้อยก็ไปยืนเลือกเอาเลย หาเลือกเอาแต่หน่วยอ่อนๆ ถูกใจข้อยหลายทำ เพราะว่า แต่สมมุติว่าเฮามักของถูกก็ได้ สามอย่าง 50 สี่อย่าง 60 ก็มี แต่ว่าอย่างบักแตงกับบักแตงบ่ถูกคัดออกแบบหน่วยงาม หน่วยอ่อนๆ ก็คัดออกไปขายที่อื่นแล้วจั่งซี้นะ แต่เหลือแต่อันบ่งาม ข้อยก็บ่มักซื้อ ข้อยก็เลือกทุกอย่าง เลือกเบิด เลือกด้วยมือเจ้าของ <coughs> คอเสียงคอแหบเสีย เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง แกงกะทิข้อย แกงเขียวหวาน พุ้นน่ะ เต็มหม้ออาญะ ไก่จุกๆ พี่น้อง ใส่ไก่บักหลาย แต่ว่าอันข้อยมักสีแกงกะทิแฮง นี่เห็นบ่ เวลาเราใส่กะทิ ถ้าเราใส่กะทิกล่องมันสิเป็นสีอีกสีหนึ่ง แล้วมันบ่งามแหม ข้อยบ่มัก มันเป็น จักบ่ฮู้ หมู่เจ้าเบิ่งเอาโลด อันนี้คือกะทิคั้นสด ข้อยซื้อกะทิคั้นสดแล้วข้อยมาใส่ช่องฟรีซไว้ แล้วข้อย